ก็สวัสดีครับ <coughs> วันนี้เรามาซ่อมมินิคอมโป้ครับ ของโซนี่รุ่นนี้เลยนะครับ มันจะมีหน้ารุ่นนึงเนี่ยใกล้ๆเคียงกัน อาการเขาคืออาการยอดฮิตเลยคือติดโปรเทคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขกันยังไงบ้างดูกันนะครับ ตอนนี้ถอดไปแล้วนะ ก็วิธีถอดก็เหมือน component ทั่วๆไปแหละครับนะฮะ เดี๋ยวเรามาแกะซ่อมกันครับ อาการ ติดโปรเทคนะครับ การติดโปรเทคจะมีหลายสาเหตุนะครับ R อาจยืดค่าหรือไม่ก็คือ ลายปริ้นร่อนนะครับ ใช้งานนาน บอร์ดร้อนลายปริ้นร่อนนะครับ ก็มีส่วนกันนะครับ บอร์ดที่เราแกะมาก็จะหน้าตาอย่างนี้บอร์ดนี้จะเป็นบอร์ดที่ตั้งอยู่ด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็ต้องมาไล่ดูพวกนี่เหมือนกันนะครับ มันจะมี R อยู่เป็นบางจุดนี่ด้านล่างนี่ครับ แล้วก็จะมี แกะไงแกะแล้วเราก็ต้องไล่เช็คพวก ดูว่าตะกั่วมันร่อนหรือเปล่านะครับเนี่ยขาพวกนี้มันร้าวไหมอะไรเงี้ย มีส่วนนะครับ เสียงดังไม่ดังนะครับ ส่วนนี้จะเป็นบอร์ดตัวล่างนะครับชุดขยายตัว บอร์ดตัวนี้ที่จะเสียเยอะก็คือมีนี่ จะมี R R ตรงนี้หนึ่งตัวสองตัวสามตัวนี่ครับ ที่ชอบมีปัญหานะครับ อย่างอย่างเครื่องนี้คือ R มันวัดแล้วมันยืดค่านะครับ สามตัวเลยใช้ไม่ได้เลย แล้วก็ถ้าไม่มีเวลาแล้วก็ไล่เช็คพวกตัวเล็กๆพวกนี้ด้วยนะครับ ถ้าลองเปลี่ยนแล้วมันไม่หายนะครับ เราก็ต้องไล่เช็ค R ตัวเล็กๆพวกนี้ด้วยนะครับ แต่มันส่วนมากจะเสียยากนะครับส่วนมากจะเสียหลักๆคือสามตัวนี้ครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันครับ ตัวนี้จะเป็น R ร้อยโอห์มนะครับ ตัวนี้ น้ำตาลดำน้ำตาลทองนะครับ ตัวนี้นี่ฮะ ที่เปลี่ยนวิธีแล้วก็แกะ มันจะอยู่สองตัวครับเนี่ยสองตัวนี้จะเหมือนกันน้ำตาลดำน้ำตาลทองนะครับ แล้วก็เปลี่ยนทีละสองตัวนะครับ อันนี้เราจะได้ไม่งงนะครับ อันนี้ตัวนะครับ เราจะมาวัดเทียบไปดู ขอแกะก่อน นี่ น้ำตาลดำน้ำตาลทองนะครับนี่ค่าเหมือนกันแล้ววัดดู เนี่ยตัวนี้ไม่ถึงนะครับ นี่มัน ยืดค่าไปเป็นที่ จุดแปด เค นะครับ จริงๆมันต้องแค่ร้อยโอห์มนะครับเนี่ย นี่เหมือนกัน ตัวนี้ ตัวนี้วัดไม่ได้ครับตัวนี้ ตัวนี้ขาดเลยตัวนี้ เนี่ย วัดไม่ขึ้นครับตัวนี้ขาด นะครับ นี่ตัวนี้ขาดนะครับ เนี่ย เนี่ย ค่าเนี่ยตัวเดียวกันฮะ น้ำตาล ดำน้ำตาลทองครับเนี่ยนี่แล้วก็ ตัวใหม่ที่เราได้มานี่จะเป็นเรามีค่าหนึ่งวัตต์อยู่ใช้ได้อยู่นะครับหนึ่งวัตต์ อันนี้จะเป็นหนึ่งส่วนสองวัตต์หรือสี่หนึ่งส่วนสี่ครับนี่เรามีหนึ่งวัตต์น้ำตาลดำน้ำตาลทองกันนะครับ นี่เดี๋ยวลองวัดให้ดู นี่ครับ มันยังได้ประมาณ นะ หนึ่งร้อยโอห์มนะครับนี่นะ ร้อยสามโอห์มนะครับ นะครับ ต้องได้ร้อยโอห์มนะครับตาลดำตาลทองโอเคเดี๋ยวขอเปลี่ยนกันนะครับตัวนี้ก็วางเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ฮะ สองตัวสามตัวนี่ฮะ แต่อื่นอื่นก่อนที่เราจะประกอบบอร์ดเราก็ต้องมาไล่เช็คนี่ก่อนครับนี่ ใครตาสายตาไม่ดีก็อย่างผมเนี่ยก็ต้องใช้แว่นขยายสองไล่ดูครับ ว่ามีลายตะกั่วตัวไหนร่อนไหมต้องเช็คไปเลยนะครับเนี่ย พวกขาขยายนี่ไอซีขยายตัวนี้สำคัญนะครับ แล้วก็นี่ครับ ขาซ็อกเก็ตเสียบพวกนี้นี่นี่นี่พวกนี้มีผลนะครับนี่ บางทีมันขยับเขยื้อนหลวมคอนได้นะครับพวกนี้ไอ้แตกร้าวได้นะครับต้อง ต้องมองดูดีๆนะครับต้องใช้แว่นขยายส่องดูดีครับแล้วก็นี่เป็นเป็นขั้ว นี่จะเป็นขั้วลำโพงนะครับเนี่ยก็ เช็คดูเหมือนกันนะครับ อ่าเดี๋ยวขอไล่เช็ค ลายปริ้นบอร์ดก่อนนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอาการครับปุ่มกด บางปุ่มใช้งานไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน น่าจะเปลี่ยนยกชุดเลยครับที่สำคัญสำคัญนะ โอเคครับมีงานเพิ่มอีกหนึ่งงานครับเนี่ย มาแกะ เปลี่ยนสวิตช์กันครับ คือลองเช็คแล้วเนี่ย ตัวนี้เลยนะเนี่ยตัวนี้ โซนี่ตัวนี้เลยนะครับที่ติดโปรเทคครับ ตอนนี้เครื่องไม่ติดโปรเทคแล้วแต่กด กดแล้วปุ่มมันรวนนะครับนี่จะมีบางปุ่มที่ จะต้องเปลี่ยนนะครับ อันนี้คงไม่เปลี่ยนทุกปุ่มครับเดี๋ยวผมเช็คไปบ้างแล้ว เดี๋ยวจะต้องแกะเปลี่ยนปุ่มนะครับ เดี๋ยวขอแกะก่อนนะครับ ครับอ่าจากที่ได้ทำการ ตรวจเช็คแก้ไขตัวนี้เครื่องก็เปิดติดแล้วนะครับนี่ฮะ แต่เราได้ทำอะไรไปบ้างนี่ฮะเดี๋ยวจะพามาดูกันนี่ฮะ แล้วก็ทำการไล่เช็คบอร์ดนะตรงนี้ว่ามีรอยตะกั่วร้าวร่อนไหม แล้วก็ใส่สายให้เรียบเรียบร้อยนี้เราก็มาดู ที่ทำไปสรุปที่ทำไปมีต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับเพราะว่า compo นะครับ บอกไว้เลย คอมโป้นะครับข้อเสียเขาคืออย่างหนึ่งคือเราไม่สามารถประเมินอาการได้นะครับ คือมุดอ่ะมันติดอ่าอย่างเครื่องนี้ เอฟ ซี ส่งมาคือปุ่มกดมันรวนแต่มาเช็คแล้วมันติดโปรเทคด้วยอ่า แล้วก็ซ่อมติดโปรเทค เสร็จแล้วไล่บอร์ดอ่าปุ่มกดรวนต้องเปลี่ยนปุ่มอีกนะครับ เปลี่ยนปุ่มเสร็จ ไม่จบนะครับ ไล่เช็คดูมันจะมีนี่ครับรีเลย์ รีเลย์เสียอีกหนึ่งตัวครับเสียงมันไม่ออกนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนรีเลย์อีกหนึ่งตัวถูกแล้วเนี่ยครับ ถึงบอกว่าคอมโป้นะครับเครื่องมันนานแล้วนี่เราจะซ่อมมันก็ อ่า เอฟ ซี ต้องเข้าใจนิดนึงนะครับว่ามันทีมันที่ตอบอาการหนึ่งมันไม่ใช่บางทีมันมันไปทั่วครับอันนี้โอเคเครื่องเปิดติดใช้ได้นะครับ สรุปที่ทำไปคือเครื่องติดโปรเทคแล้วก็เปลี่ยนเนี้ยเปลี่ยนปุ่มกดอยู่ หลายปุ่มกันนะครับ ปุ่มกดรวนครับแล้วก็เปลี่ยนนี่ฮะ รีเลย์อีกหนึ่งตัวนะครับเนี่ยรีเลย์มันรุ่นนี้เป็นยี่สิบสี่โวลต์นะครับ หาสิบสองโวลต์มาใส่ไม่ได้ต้องสั่งนะครับแต่มันมีมันมีให้สั่งอยู่นะครับ ก็ตอนนี้เครื่องก็โอเคแล้วครับนี่ ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเสียงให้ดูแต่มีจุดหนึ่งคือ tuner tuner นี่ อ่า ไม่ไม่ได้นะแต่โอเค เอฟ ซี ต้องการให้มัน จุดจุดนี้ก็ใช้ได้นะ เอ เอ็กซ์ มีมีสองจุดนี้หน้าเครื่องกับหลังเครื่องนะครับตัวนี้ เอ เอ็กซ์ ใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคนะครับตัวนี้เครื่องเปิดติดใช้งานได้ครับ ปุ่มเปิดใช้ได้หมดครับนี่ฮะ Cisco อะไรเนี่ย ปุ่มใช้ได้ไหมครับ นี่อะไรนี่อันนี้จะเป็น เพิ่มเสียงเบสนะครับ ลูกเล่นมันเยอะครับต้องคนเคยใช้นะครับผมไม่เคยใช้รุ่นนี้นะครับ ก็ตอนนี้เครื่องใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆท่านใดถ้าเกิดมีคอมโป้เสียหาที่ซ่อมไม่ได้ก็ทักมาได้นะครับ ก็ คลิปนี้เกิดมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆท่านใดก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อไปรับชมคลิปใหม่ๆต่อไปวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ กับ Sony Compo sony mhc-rv เจ็ด นะครับสวัสดีครับ